สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและ FC ที่เคารพทุกท่านครับ พบกันคลิปนี้ 31 มีนาคม 2567 ครับ วันสุดท้ายของเดือนครับ คลิปนี้จะพามาเบิ่งบรรยากาศการถมดินครับ การแล่นดินของพี่น้องสายรถหกล้อดำนะครับ มื้อนี้พื้นที่ใกล้เคียงกันนี่ถมอยู่ 3 แปลงนะครับ รถแล่นดินนี่หลายครับมื้อนี้นะครับ ถมอยู่ใกล้ๆกันครับ คนละฝั่งทางนะครับ นะครับ พี่น้องเฮาพุ้นล่ะครับ แล่นเข้าแล่นออก ตามตรอกตามซอยนะครับ ทางลัดนะครับ เพราะว่าบ่อดินอยู่ทางเดียวกันนะครับ นี่ก็แล่นผ่านหมู่บ้านนะครับ นี่น่าจะเป็นหมู่บ้าน บ้านหนองสองห้องนะครับ คันถ้าจำบ่ผิดนะครับ คิดว่าแม่นนะครับ เพราะว่าอยู่ติดกับตลาดหนองสองห้องนะครับ อยู่แถวหนองหูลิงนะครับ สวนสาธารณะหนองหูลิงครับ อยู่โซนนี้ครับ รถแล่นหลายก็คิดนำพี่น้องผู้อยู่นี่ครับ เลี้ยวขวานี่ครับ ไปหนองหูลิงนี่ครับ นี่ครับ เลี้ยวขวาไปนี่นะครับ รถแล่นนำกันหลายทีมก็เห็นใจพ่อแม่พี่น้องอยู่ครับ แต่ว่าก็ค่อยขับไปแหล้วครับ เพราะว่ามันก็เป็นมลพิษทางเสียงแล้วก็ทางฝุ่นนำนะครับ ใจเพิ่นใจโตนะครับ <laughs> นะครับ คันพอเบาได้ พอนั่นได้ก็เบาให้กันนะครับ คันหาเพิ่นเดือดร้อนรำคาญมา หาเพิ่นร้องเรียนมานี่ก็ลำบากนะครับ เพราะว่า การถมดิน ผู้รับเหมาบางเจ้าก็บ่ได้ขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนะครับ คันถ้าหน่วยงานทางราชการเพิ่นมาสั่งให้หยุดก็คือต้องหยุดนะครับ บ่ซั้นมีความผิดนะครับ ตามพรบขุดดิน ถมดินนะครับ แต่ว่ามาวิ่งร่วมกับทีมงานผู้ใหญ่ประเสริฐนี่เพิ่นขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ ฮอดหน้างานนะครับ โอ้ พี่น้องว่าหยังน้อนี่ครับ รถบรรทุกน้ำแข็งแบกคักโพด <laughs> นี่ครับ ซ้ายมือนี่เป็นแปลงที่กำลังถมอยู่นะครับ ฝั่งตรงข้ามครับ ถมอยู่หั่นอีกสองแปลงนะครับ สองเจ้านะครับ รถหลายจักหน่อยครับ กำลังถมอยู่ข้างร้านจำลองชัยวัสดุนะครับ นี่ครับ มาถึงแปลงของผู้ใหญ่ประเสริฐนะครับ นี่ครับ ที่ถมอยู่นี่ ถมมื้อนี้เป็นมื้อที่สองนะครับ เป็นงานเหมา พื้นที่ 1 ไร่นะครับ พื้นที่ถมนะครับ ความสูงโดยเฉลี่ย 120 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวถอยเข้าไปเทดินกันครับ พนักงานแจกตั๋ว <laughs> ลูกชายเฒ่าแก่นะครับ เอ้ย ถม ยามมีงานก็มีงานพร้อมกันนะครับ ยามบ่มีก็บ่มีพร้อมกันนะครับ นี่ครับ อยู่ข้างร้านจำลองชัยนะครับ ตลาดอำเภอหนองสองห้องนี่นะครับ แล่นมานี่ก็เป็นแถวละอองดาวรีสอร์ทนะครับ ของผู้ใหญ่ประเสริฐนี่แหละครับ โรงแรมละอองดาวรีสอร์ทนะครับ บ้านมันก็อยู่ด้านในนี่แหละครับ บ้านเฒ่าแก่นะครับ ผู้ใหญ่ประเสริฐนะครับ เดี๋ยวสิช่วงแลงๆ เดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศการเช็คเที่ยวนะครับ มาให้รับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่บนท้องถนนนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องวิถีรถบรรทุกดินครับ เป็นการ เผยแพร่ นะครับ อีกหนึ่งสายอาชีพนะครับ คือการ ขับรถ บรรทุกดินนะครับ หรือรถดำดินนะครับ ค่อยไปเด้อครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเพิ่นร้องเรียนมานี่เฮา บ่ได้เฮ็ดงานนะครับ นี่ครับตรงไปนะครับหนองงูลิงนะครับ เลี้ยวขวานี่ก็ เข้าเส้นบ้านเมยนะครับ ตรงไปเส้นนี้เข้าเส้นบ้านเมย ที่ถมไปวัง EP ที่4นะครับ นี่ครับเอ้ยคันนี้สุดยอดคลาสสิกเลยครับนี่ ฮีโน่ นี่ครับ ของชายทัวร์ดัมซิ่งครับคันนี้ นะครับ มีมนต์ขลังครับ รถรุ่นเก่าๆนี่ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมไปก่อนเด้ออย่าฝ่าออกมาเด้อครับ นี่ครับแล่นออกมานี่ก็เป็นอีกคนละทีมงานนะครับ รถห่างครับคันนี้ ฮีโน่โดมิเตอร์นะครับซีรีส์500นะครับ บ่ใครเห็นนะครับอยู่ในเขต อำเภอหนองสองห้องอำเภอพลนะครับรถห่างมีหน่อยนะครับบ่คืออยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับ มื้อนี้ก็ โอ้ แดด แดดร้อนครับเมื่อวานนี้ก็ร้อนคักเกื้อนครับจนว่าแอร์สู้แดดบ่ไหวบ่ครับ ความร้อนก็ อยากจะขึ้นสูงจักหน่อยนะครับเพราะอากาศร้อนครับ บรรยากาศการตัก และใส่ดินนะครับ ขุดสระ อยู่กลางโคกนะครับ บ่อดินของผู้ใหญ่ประเสริฐเองนะครับ ถือว่าเป็นบ่อดินขนาดใหญ่อีกแห่งหนึ่งนะครับ ของอำเภอหนองสองห้องนะครับ นี่ครับ คือการถมงานเหมานี่ก็ ชั้นแรกนี่ต้องเอาดินแบบนี้นะครับ ไปลงนะครับ ดินเหนียว ดินตับ หรือลูกรังนะครับ ชั้นแรกนะครับ บัดนี้ชั้นที่สองสิเก็บงานก็ต้องเอาหน้าดินครับ หน้าดินทรายแบบนี้แหละครับเนี่ย นี่ครับ งานออกมาจั่งสิสวยงามนะครับ แต่ว่าคันถ้าเป็นงานเที่ยวนี่ก็คือขึ้นอยู่กับผู้จ้างครับ ผู้ซื้อครับ เพิ่นอยากได้ดินแบบใดนะครับ ของผู้ใหญ่ประเสริฐนี่ก็ขับโดยทหารเต้ยนะครับ <laughs> อดีตทหารกองประจำการครับ เพิ่งปลดประจำการออกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ พ่อลูกอ่อนครับ วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ รถหกล้อดัมเพิ่นก็มีนะครับ แต่ว่าบ่เอามาแล่นครับ มาขับแมคโครครับ ดีกว่าว่าซั่นนะครับ เอา เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆ ครับ ทีมงานผู้ใหญ่ประเสริฐนี่ก็มีสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับ คือการแต่งทางนะครับ ของเพิ่นนะครับ ทุกเช้าเพิ่นต้องให้รถไถนะครับ มาแต่งทางเข้าออกบ่อดินนะครับ นี่แหละครับ ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับหกล้อดัมนะครับ มันแล่นง่ายนะครับ เว้าง่ายๆ นะครับ ซึ่งบางทีมงานนี่ก็ปล่อยตามยถากรรมนะครับ <laughs> แต่ว่านี่เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นซัพพอร์ตดีอยู่นะครับ นอกจากนั้นก็มีข้อดีของเพิ่นก็คือเงินนี่คือมื้อต่อมื้อนะครับ คือทำงานมื้อนี้ก็คือรับเงินมื้ออื่นยามแลงเลยนะครับ นี่แหละครับข้อดีของทีมงานผู้ใหญ่ประเสริฐนะครับ อำเภอหนองสองห้องนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงนะครับ เช็คเที่ยวรับเงิน เดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ คันนี้ก็เป็นรถผู้อาวุโสในทีมงานครับ คุณพ่อไส้จากอำเภอเปือยน้อยนะครับ อายุอานามเพิ่นก็หลายเติบแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็เวลาว่างเพิ่นก็มาขับรถนะครับ นี่แหละครับ ก็จั่งได้บอกว่า อาชีพขับรถหกล้อขนดินนี่นะครับ ขนดิน ดำดินนี่ก็คือเป็นได้ทั้งอาชีพหลักและอาชีพเสริมนะครับ สองทีมงานแล่นสวนกันอยู่นี่นะครับ โอ้ นี่อย่างหล่อเลยครับ ฮีโน่เมกาซีรีส์ 500 ครับตัวนี้ โอ้ นี่นะครับ รถหลายครับ ซึ่งรถพี่น้องสัญจรไปมานี่ก็ถือว่าหนาแน่นนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในเขตใกล้กับตลาดนะครับ บ่ขาดระยะนะครับ เพราะนั้นก็เว้าถึงการถมงานเหมานะครับ คือการหาดินไปลงนี่นะครับ จั่งอีกหนึ่งทีมงานนี่ก็เห็นเพิ่นใส่ดินทรายมานะครับ เป็นทีมงานเคยร่วมงานกันนี่นะครับ ใส่ดินทรายนี่มันก็มีความเสี่ยงอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของพายุฤดูร้อนนะครับ ดินทรายนี่ก็ถ้าฝนตกใส่นี่ก็การยุบตัวนะครับ ของดินทรายนี่มันจะหลายกว่าดินเหนียวนะครับ นี่ครับเป็นความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งของการเหมาถมแปลงนะครับ บ่ได้ถมเป็นเที่ยวนะครับ เอานี่ก็อีกหนึ่งคันครับพี่น้อง บ้านใกล้ชิดติดกันครับ เคยร่วมงานกันอยู่เรื่อยๆครับ มีแต่พี่แต่น้องแหละครับ รู้จักกันในสายอาชีพเดียวกันนะครับ ลงงานก็ลงพร้อมกันนะครับ <laughs> โอ้ รถก็ได้หลายนะครับ เอา แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ ค่อยไปค่อยมานะครับ นี่ครับ หน้างานนะครับ ตอนนี้ก็ถมไปแล้วประมาณ 170 180 เที่ยวได้นะครับ โดยประมาณนะครับ เอ้า คนฉีกตัว <laughs> ชิวๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็คิดว่า ชั้นแรกนี่ก็บ่น่าจะแล้วนะครับ เพราะแล่นนำกันห้าคันนะครับมื้อนี้ ถอยเข้าไปเทกันนะครับ ทางมื้อที่สองนี่ถือว่าง่ายแล้วนะครับ เมื่อวานนี่ โอ้ ลงไปถอย ลงไปเทด้านหลังนี่ยากจักหน่อยครับ เพราะว่าฝนตกใส่นะครับ มันเป็นไฮ่นานะครับ ถอยได้สะดวกแล้วครับ ปูทางใหม่เรียบร้อย แปลงนี้ก็ทราบจากเถ้าแก่นะครับ งานเหมาคือกันนะครับ แต่ว่าดีครับที่ได้ดินเหนียวดินตับมาลงนะครับ ชั้นแรก แต่ว่าคันฝนตกมานี่คือได้หยุดงานหลายมื้อเลยแหละครับเนี่ย <laughs> ต้องฟ้าวถมนะครับ เพื่อสิได้ส่งงานเบิกเงินกับทางผู้จ้างนะครับ ความสูงอยู่ที่ 120 เซนนะครับ พื้นที่ 1 ไร่นะครับ โอ้ย มันใส่หมวก ใส่เสื้อแขนยาวนะลูกเอ้ย <laughs> เสื้อถอดวางไว้พุ้น <laughs> ลูกชายเถ้าแก่เลยครับ ทางพุ้นก็ยึงยางยึงยางคือกันครับ บึ้นวั่นบึ้นวั่นนะครับ โอ้ เฮียแหม่มนี่คือจวดจัดจวดจัดเลยวะ <laughs> ว่ากัน ว่าจะถอยเข้าไปบ่อไล่ดากมาแล้วนะครับ นี่ครับ อาจารย์แหม่ม มีรถสองคันนะครับ มักเปิดกระจกขับนะครับ คันมีแอร์บ่มาขับนะครับ สำหรับเฮียแหม่มนะครับ บรรยากาศเช็คเที่ยวรับเงินครับ
ที่นี่ความหมายว่าบ่ให้เรียน ความหมายว่าบ่ให้เรียนแต่เช้า 2 โมงก่อนจะไปเรียนเด้อ
เอาหลายๆ
5 โมงเด้อ มันเรียนตั้งแต่ 7 ตั้งแต่ 6 โมงครึ่ง
บ่ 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 เดี๋ยว
เรียนตัวนี้มาเลย
ครับ ผมอยู่หั้นเดียว
เอาแม่มาเก็บ
นี่ครับ บรรยากาศหลังเลิกงานครับ เช็คเที่ยวรับเงินครับ ทีมงานผู้ใหญ่ประเสริฐ อำเภอหนองสองห้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ